โคตรเซียนเกรียนกลับมาเกิดใหม่ โรงเรียนมัธยมซานจง ในขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงกับเหตุการณ์ที่ชูหยุนโค่นล้มโรงแรมไคเซิงจนราบคาบในขณะเดียวกัน นี่แถวหลังที่กำลังคุยกันอยู่ อย่าส่งเสียงดังรบกวนแถวหน้าที่กำลังหลับอยู่ได้ไหม เฮ้ย ปวดหัวตึ๊บเลย เดี๋ยวก็ถึงการสอบประจำเดือนแล้ว แถมลำดับการสอนครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อรางวัล หนึ่งพันหยวนของเราด้วย แต่จริงเราก็รู้ว่าเด็กพวกนี้ไม่ได้ขี้เกียจ อย่างที่เห็นเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนจนดึก เพื่อให้เราได้อยู่ต่อ นี่เป็นเรื่องเมื่อชาติที่แล้ว ที่เราได้เรียนรู้มาภายหลัง เด็กๆพวกนี้ค่อยๆแสดงออกจากการกระทำอย่างเงียบๆ อาจารย์ไม่สอนต่อแล้วเหรอครับ เอาล่ะ พอได้เห็นท่าทีของพวกเธอแล้ว ครูก็ดีใจ ครูภูมิใจในตัวพวกเธอ ถือว่าเป็นรางวัล ครูให้หลับหนึ่งคาบ แต่คาบภาษาอังกฤษคาบต่อไปห้ามหลับเด็ดขาดนะ อาจารย์วันนี้ไม่สบายเหรอคะ อาจารย์สอนต่อเถอะครับ ก็ได้ งั้นครูจะสอนภาษาอีกนิดหน่อยก็แล้วกัน ไอเด็กพวกนี้ ไม่รู้จักเข้าใจความหวังดีของเราเลย
ลุกเลยมา
สามนาทีต่อมา
ปุ๊บ
ดูการสอนของเราจะประสบความสำเร็จฮะ อ้าว ครูชู เลิกแล้วเหรอคะ <coughs> ครูภาษาอังกฤษ ว่านเสี่ยวหลิน ใช่ครับครูว่าน ฝากพวกนักเรียนด้วยนะครับ พวกนักเรียนก็เป็นนักเรียนของดิฉันเหมือนกัน ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ ก็ ก็จริงครับ ลองดูสารรูปตัวเองแล้ว แต่ละคนสิ เป็นยังไงเนี่ย คิดว่าตัวเองมีเงินแล้วไม่สนใจอะไรก็ได้หรือไง แน่จริงก็อย่าออกนอกประเทศ เอ้ย แน่จริงก็อย่าออกนอกประเทศ ไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ เก่งมากไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ปุ๊บมากินเร็ว
ทำไมมันตอนนี้ไม่พูดแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับครูว่าน ทำไมต้องโมโหขนาดนี้ล่ะครับ ครูชู ลองนักเรียนของคุณสิคะ กล้าเถียงฉันฉอดๆ น่าโมโหจริงๆเลย ครูครับ เมื่อกี้ครูว่านสอนแล้วก็ยกภาษาอังกฤษมาเปรียบเทียบกับรากภาษา ครูเขาบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญกว่า แต่เรารู้สึกว่ารากภาษานั้น ครูชูลองฟังดูสิคะ เป็นเด็กนักเรียนพูดจาแบบนี้กับครูได้ยังไงกัน ภาษาอังกฤษเขาใช้กันทั่วโลก เอะ เอารากภาษามาเทียบได้ยังไง
ให้หมดนี้
ครูว่าน
มันเย็นแล้ว
<coughs> นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่ชอบก็ต่างกัน เราเป็นครูหน้าที่คือสอนเด็กนักเรียน คอยดูแลให้พวกเขาเติบโตไปอย่างมีความสุข ไม่ใช่ยัดเยียดความคิดของตัวเองใส่หัวเด็กนะครับ มิน่าล่ะคะแนนของพวกนักเรียนถึงได้แย่นัก เพราะมีครูประจำชั้นแบบนี้นี่เอง ไปต่างประเทศพวกเธอจะพูดภาษาอะไร เรียนต่อต่างประเทศพวกเธอจะใช้ภาษาจีนใช่ไหม ครูว่าน คุณพูดแบบนี้ บ่อยเกินไป เอ้ย ทุกประเทศก็มีสถาบันของจีนกันหมด คุณเองก็เป็นคนจีน ไม่ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมประเทศเรื่อง ก็เรื่องนึง แต่อย่างน้อยก็ต้องเคารพและไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองนะครับ สักวันหนึ่งคุณต้องเสียใจ เด็กๆพวกนี้จบไปจะทำอะไรได้ นอกจากรับช่วงต่อจากธุรกิจพ่อแม่งั้นเหรอ ฮัลโหล หน้าบาก พาลูกน้องมาด้วย แถวนี้มีหมาบ้า อย่าลืมเอากรงกับปลอกปลอกคอไฟฟ้ามาด้วยล่ะ ไอ้บ้าชื่อหยุน ฉันเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าใครกันแน่จะถูกไล่ออก อย่าคิดว่าตัวเองมีผอซีหนุนหลังแล้ว ใครจะทำอะไรไม่ได้ ฉันเองก็ได้รับเชิญมา โดยผอเก่าเหมือนกัน ครูชู หมาบ้าอยู่ไหนครับ นั่นไง นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย คนดังของโรงเรียนกับด็อกเตอร์คนสวยที่ผอคนเก่าเชิญมา แล้วเราจะ ถ้าให้เลือก เลือกคนไหนเราก็ซวยทั้งนั้นแหละนะ ครูว่านใจเย็นลงก่อนนะครับ เอะอะโวยวายไปก็รบกวนห้องข้างๆเปล่าๆแถมไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของคุณ แกว่าใครเอะอะโวยวาย แกว่าภาพลักษณ์ใครไม่ดีฮะ เขาเป็นคนมาหาเรื่องฉันก่อนแท้ๆแต่กลับมาเตือนฉันนี่นะ แกเรียนจบอะไรมา เป็นแค่รปภเรียน เรียนจบประถมไหม กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ ครูว่านช่วยระวังคำพูดด้วยครับ เวลาโรงเรียนมีเรื่องอะไร ก็พวกเรานี่แหละที่ต้องออกหน้า ตอนนี้กลับมาโดนดูถูกเรื่องการศึกษา ครูชู เรื่องก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ต่อไปฉันคงไม่ต้องมาสอนห้องสิบแปดอีก ในเมื่อคุณเก่งนัก คาบภาษาอังกฤษคุณก็สอนเอาเองแล้วกัน ขอโทษพวกเขาซะ คุณจะให้ฉันมาขอโทษคนงานพวกนี้เหรอ บ้าหรือเปล่าคะ ฉันจบจนด็อกเตอร์นะ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วย ใครใช้ให้เป็นพวกเกเรไม่ตั้งใจเรียนล่ะ ถึงเป็นได้แค่รปภ ขอโทษซะ โปรดติดตามตอนต่อไป